อ่ะกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมตาหนวดนะเหมือนเดิมเช่นเคยจะมาเล่นเกมให้พี่ๆได้ดูกันอีกแล้วรอบนี้ ขอไปทูตจิ๋วนะ เกมนี้พี่เขียวเห็นบ่อยแหละในกลุ่มแต่ว่า ไม่เคยจัดสักที โอเคก่อนที่เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมคนนี้ด้วยนะครับ กลุ่มนะคร่าวๆ ไปไหนล่ะ มันไม่ถึงกับ 100% เนาะเป็นเพียงแค่เพิ่มโอกาสและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเรานั่นเอง สำหรับพี่ๆคนไหนที่ อยากจะตามพูดคุยได้นะสำหรับ กลุ่มนี้ ก็ดูกันว่า9 โมงถึง10 โมงนะ ผมเห็นละแอบเห็น จริงๆเกมเนี้ยไดโนเสาร์อ่ะผมว่าจะจัดเช้านี้เนาะเดี๋ยวดู ถ้าพี่เขียวมาดีก็ ต่อด้วยไดโนเสาร์เลยละกัน2เกมรวด ก็เอาเป็นว่า อันนี้มีค่ายหนึ่งนะรีแลกครับผม ข่าวๆแค่นี้สำหรับกลุ่มเนาะพี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้แล้วนะครับ ทูตจิ๋วนะ ก็ทุนมาหลักพันครับผม ช่วงนี้อาจจะเป็นทุนหลักพันเนาะเพราะว่าคือเอามาไว้งั้นแหละนะ จะมากจะน้อยก็ถือว่าเป็นกำไร จัดเบาๆซิงคูล่า เหมือนเดิมเช่นเคยเรา ไม่เน้นเยอะ เน้นแบบพอได้ แต่ บางทีฟลุกนะ ฟลุกก็ อาจจะได้เยอะหน่อย โอเค ไม่รู้ว่าคอมโบจะดีหรือเปล่า สำหรับการเข้าฟรีก็นะ ค่อนข้างที่จะยาก ฮัลโหล ผมคิดว่ามันจะไม่ได้ยินเสียง โอเค มา เรื่อยๆ จัดหนักเลยนะช่วงนี้ ต่อให้ทุนหนัก แต่ก็ เล่นเบ็ดสูงนะ เบ็ดสูง สาเหตุที่เล่นเบ็ดสูงก็เพราะขอแบบ โบ๊ะโบ๊ะ <laughs> หมายถึงแบบว่ามาแบบช็อตแบบ โบ๊ะบะ พอได้พอหอมก็เลิก แล้วก็เปลี่ยนเกมบ้างอะไรบ้าง อุ้ย เอาว่ะ scatter เม็ดนี้ยังไงครับ อุ้ย มาแล้วนะ มาแล้วนะ อุ้ย 5ตัวว่ะ เฮ้ย 6 อุ้ย 6ตัวเพื่อน bet 30จางเกลือกูว่า19 free spin bet 30ทุกคนว่า มีแตะหมื่นไหมอะ ถ้า combo มีแตะหมื่นแต่ถ้าไม่ combo ก็ อาจจะมีแบบหลักพันอะไรเงี้ยเนาะ ดูกันสิว่าผมจะรอดหรือเปล่า ยังไงครับขออีก จัดมาสวยๆแก้วเบียร์ครับแก้วเบียร์แก้วเบียร์จัดมาเนี่ยครับนิดนึง90 บาท ยังไงครับยังไง โอ้โห ไม่มีตัวแพงลงนะ เอาจริง คูณ6เองอะ โคตรเกลือ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ลงเยอะก็ใช่ว่าจะดีอันนี้ก็แบบ แผ่วเลยนะ ยังไม่ถึงพันน่ะเพื่อนๆนะ คือยอมใจมาก ยอมใจสุดๆโอ้โห คูณ6 309 บาท โอ้ my god อ่ะขอเรื่อยๆกันแล้วกัน เนี่ยพอหลังจากเนี้ยมองออกเลยว่า มันจะไม่เข้าให้แล้ว <laughs> คือเป็นเกมที่เข้าฟรียากพอสมควรนะแล้วพอมาเข้าให้เราอะ เอ๊ะแล้วมันก็ไม่จ่ายเลยแล้วมันก็แบบโคตรเงียบ อะไรกันครับเนี่ยคือแบบ ตั้ง300อะเป็น30 ยี่เอ้ย19หมุนโธ่ เข้า4ตัว ที่ว่ายากแล้วมา6ตัวแล้วไม่จ่ายนี่คือเจ็บใจมากเลยนะนั่นนะ จัดมา คอมโบไหมเม็ดนี้แก้วเบียร์ไหม แก้วเบียร์ไหม เคช่อง3มีแก้วเบียร์ไหม นะ สำหรับเกมนี้คือแบบโคตรยอมใจ แก้วเบียร์มา มาครับ บางทีการไหลนอกอาจจะได้เยอะกว่านี้ <laughs> ข้องใจมากเลยกับ การเข้าฟรีของนาง นานๆไม่เป็นครั้งแรกที่มาเล่นให้ดูนะสำหรับเกมนี้ แต่ก่อนหน้านี้ผมเคยเล่นอยู่ แต่ว่าไม่ได้มาเล่นแบบให้ดูแบบนี้ จัดมา เจมา โอเคได้อยู่ เจมา โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โบกไม่โบกมืออยู่ฮั่น ทูดจิ๋ว มึงจิ๋วแน่ มึงเจอกูแน่ โอเคมา จัดมาดิครับ คอมโบไหม จัดมาดิครับ โอเค แก้วเบียร์ จัดมาดิครับ ยังไง คอมโบไหมล่ะ เจ๊ช่องแรก จัดมา เกือบมาได้อยู่ เม็ดนี้ ไอ้เหี้ย จัดมา อู้ คอมโบต่อไหม โอเค สวย 810 โอ้ โอ้ย แตกนอก คือแบบได้เยอะกว่าเข้าฟรี <laughs> แตกนอกได้เยอะกว่าเข้าฟรี 1,579 โอ้ my god เข้าฟรี 300 แตกนอก 1,000 กว่า อ่ะ เอาแบบเลขกลมๆแล้วกัน เนาะ ก็ 2,500 ไหลนอกไม่ไปต่อแล้วนะ เข้าฟรีก็แย่แล้วนะ เข้าฟรี 6 ตัวคือแบบโคตรแย่เลย สำหรับรอบนี้ผมตาหนวดมาเล่นให้ดูเพียงแค่นี้เนาะ สำหรับรอบนี้มาทุน 1,000 บาทได้มา 2,507 บาท จริงๆภาพโดยรวมก็ไม่ได้แย่นะ มันแย่ตรงเข้าฟรีแล้วมันไม่จ่ายนั่นเอง จ่ายแต่จ่ายน้อยนะ โอเคไหลนอกมาโบะเดียวก็พอแล้วไม่ไปต่อแล้วนะเพื่อน ก็สำหรับรอบนี้พี่ๆคนไหนที่สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่ม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้หลังจากที่จบคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดไดโนเสาร์ต่อเลยนะ สำหรับรอบนี้สวัสดีครับ